สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
กับผมพันตำรวจโทภัทรอัฏฐากรครับ ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านได้ให้ความกรุณามาให้ความรู้
ยินดีครับ
ทราบว่าท่านเป็นนายทหารไทยเป็นนักวิทยาศาสตร์ ชั้นนำของกองทัพไทยท่านได้นำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในกองทัพไทย แล้วท่านก็ได้ ตกผลึกทางวิทยาศาสตร์ มามากพอสมควร
มันเริ่มต้นตั้งแต่ปี
ครับ
2500 ที่ผมจบ
ครับ
<coughs> ชั้นมัธยมปลาย
ครับผม
จากโรงเรียนเซนต์คาเบรียล
ครับ
นะครับ สมัยนั้นผมเผอิญสอบคณิตศาสตร์ได้ที่หนึ่งของประเทศไทย
อ๋อครับผมครับ
นะฮะ แล้วก็อยากเป็นทหารมาก
ครับ
นะสาเหตุที่อยากเป็นทหารเนี่ย
ครับ
เพราะว่า คุณพ่อเป็นทหารมา
ครับ
น้าก็เป็นทหารมา
ครับ
ขี่ม้าสมัยนั้นมันโก้ดี
ครับ
นะฮะ
ครับ
ผมก็เลยอยากเป็นทหารม้าเหมือนคุณพ่อ
ครับผม
เหมือน น้าผม นะครับซึ่งเป็นนายพลทั้งคู่
ครับ
นะฮะสมัยนั้นยังไม่มีเตรียมทหารเลย นะฮะ
ครับ
ผมก็ เรียนเตรียมนายร้อย จบชั้นปีที่สอง สอบได้ที่สองของรุ่น
ครับ
นะฮะ ที่หนึ่งคือพลเอกชาญบุญประเสริฐซึ่งตอนที่เกษียณท่านเป็นเสนาธิการทหารบก
ครับ
นะฮะ รุ่นผมเนี่ย ส่งไปสหรัฐ3 คน
อ๋อครับ
นะฮะ ก็มีชาญมีผม แล้วก็อีกคนหนึ่งคือพลเอกธีรวัฒน์ปัทมานนท์
ครับ
นะฮะ
ครับ
ซึ่งคุณพ่อของธีรวัฒน์เนี่ย ก็เป็นเสทหารตอนนั้น
ครับ
ท่านก็ มีความเมตตา กับพวกเรา
ครับ
ก็คือแทนที่จะตัดคนใดคนหนึ่งออกไป
ครับ
ท่านก็ขอทุนมาเพิ่มอีกทุนหนึ่งให้ธีรวัฒน์ได้ไปด้วย
อ๋อครับครับครับ
นะฮะ ก็โอเคก็ตกลงไปกัน3 คน นะธีรวัฒน์กับผมเรียน ที่ Virginia Military Institute นะฮะ ซึ่งถือว่า เป็น West Point ของภาคใต้ของสหรัฐ
ครับ
นะฮะ แต่จริงๆแล้วพอไปเข้าเนี่ย เขาบอกไม่ใช่ West Point ต่างหากที่เป็น VMI of the North นะ
ครับ
สมัยที่ผมเรียนเนี่ย ไอ้สงครามการเมืองมันยังรบกันอยู่
ครับ
รบกันอยู่หมายความว่ารบกันในใจของคน
ครับ
นะฮะไม่ได้รบกัน
เป็นสงคราม
โดยใช้กำลังจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
ก็สรุปว่า VMI เนี่ยเป็นโรงเรียนเดียวเป็นโรงเรียนทหารโรงเรียนเดียวของสหรัฐ ที่มีธงชัยเฉลิมพล ภาษาฝรั่งเขาเรียก Battle Flag
อ๋อครับครับ
นะฮะ เพราะว่า ตอนที่มันจะจบสงครามกลางเมืองเนี่ย ทางฝ่ายใต้ ไม่มีกำลังพลพอ ก็เลยต้องเอานักเรียนไปรบด้วย
ครับ
นะฮะ สมัยที่ผมเรียนหนังสือเนี่ย ก็ยัง มีการสวนสนามทุกปีที่ฉลอง New Market Parade New Market เป็นสงครามที่ VMI ไปร่วมด้วย
ครับ
นะฮะแล้วก็ มีนักเรียนที่เสียชีวิตไป5 คน
ครับ
ตอนที่ผมอยู่ปีสุดท้ายเนี่ยผมยังนึกขำอยู่ในใจว่า ผมเป็นนักเรียนผู้บังคับหมวดนะ
ครับ
ก็ต้องออกไป เรียกชื่อ ผู้ที่เสียชีวิต ยังนึกขำตัวเองว่าเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาซะหน่อยเนาะ
ครับ
เราเป็นกะเหรี่ยงมาจาก อีกซีกโลกหนึ่งนะ
เป็นคนไทยครับครับผม
แต่ต้อง มาเดินสวนสนามในฉลองสงครามกลางเมืองของสหรัฐ
อืมครับผม
ซึ่งเราไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยเลยสักนิดหนึ่ง
ครับครับครับ
นะฮะ แต่ก็ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเฉยๆไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
ฮะขอบพระคุณ ครับผมครับ
นะครับ ที่เริ่มเกริ่นให้ฟังเนี่ยเพราะว่า จะได้ทราบว่าผม เริ่มเกิดมาจากตรงนั้นนะว่าไงเถอะ
ครับผม
เกิดในที่นี้หมายความว่าเริ่มมี ความรู้ในระดับอุดมศึกษา
ครับ
ก่อนที่จะกลับมาเนี่ย ก็เรียน Basic Course ที่ Fort Knox นะครับ Basic Course ของทหารม้าอเมริกัน แล้วก็ หลักสูตรจู่โจมกับหลักสูตรโดดร่มนะฮะ Ranger Airborne ที่ Fort Benning ทหารราบ นะครับ ก็กว่า กว่าจะถึงเวลากลับบ้านเนี่ยก็ใช้เวลาอีกปีหนึ่ง มันสรุปรวมความแล้วเที่ยวแรกที่ผมไปสหรัฐเนี่ยใช้เวลา6 ปี นะฮะ ก็เรียกว่า คิดแบบเด็กอเมริกันนะ เพราะตอนที่ผมไปผมเป็นเด็กหนุ่มจากเตรียมในร้อยที่ยังไม่ค่อยรู้ภาษาอะไร
ครับ
นะฮะ กลับมาเนี่ย ก็ตอนนั้นผมก็นึกว่าผมเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะ
ครับ
รับมาเป็นร้อยตรี
ครับ
นะครับ ที่ศูนย์การทหารม้า
ครับ
ป๋าเปรมเป็นนายคนแรก
ครับ
นายคนแรก และนายที่ผมรักมากที่สุด ถ้าไม่ได้ป๋าผมไม่ได้เป็นนายพล
ครับ
เพราะผมไม่มีแรงจูงใจ ที่อยากจะเป็นนายพลทักเท่าไหร่
ครับ
นะครับ หลายๆคนอาจจะแปลกใจว่าอยากเป็นทหารแต่ไม่อยากเป็นนายพลมันเป็นไปได้ไง ก็ไปรายงานตัวกับป๋าเนี่ย ป๋าท่านให้โอวาทผมอยู่2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะ
ครับ
ผมยัง นึกว่า ท่านเห็นเราเป็นไรวะ เราก็ไม่ใช่เด็กเกเรอะไรนะแต่จริงๆแล้วท่านเป็นห่วง
อ๋อครับ
นะท่านเป็นห่วง
ท่านอยากจะ
แล้วก็ ป๋าเนี่ยเป็น คือเคยเป็น ไปเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณพ่อผม
อ๋อครับครับ
นะตอนนั้นป๋าเป็นรองผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า
ครับ
คุณพ่อผมก็อยู่ศูนย์การทหารม้าจนกระทั่งเป็นรองผู้บัญชาการถึงได้ย้ายมาที่โรงเรียนในร้อย
ครับ
นะฮะ ก็ อาจจะสันนิษฐานได้ว่า ท่าน <coughs> คงอยากให้ผม เป็นทหารที่มีวินัยดี
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะป๋าเป็น นายทหารม้าคนแรกที่ไม่เมาไม่ดื่มเหล้ามาก อยู่ศูนย์การทหารม้าได้ประมาณสัก 2-3 ปี ป๋ากลัวผมจะเป็น alcoholic
ครับ
ก็เลยส่งมาเป็นอาจารย์อยู่ในร้อย
ครับ
ตรงนี้แหละที่เปลี่ยนชีวิต
ครับครับ
นะครับ พอมาเป็นอาจารย์โรงเรียนในร้อยผมก็ต้องเริ่มคิดว่า จะสอนชาวบ้านเขาเนี่ยเราต้องมีความรู้มากกว่านี้
ครับ
นะฮะ จบแค่ปริญญาตรีมันไม่น่าจะพอ
ครับ
นะฮะ จะเอาทุนจากโรงเรียนนายร้อยกลับมาเรียนต่อ
ครับ
ก็จะต้องข้ามหัวพี่ๆเขามา พี่ๆเขารออยู่หลายคนที่เป็นอาจารย์อยู่ด้วยกัน
ครับ
นะครับ <coughs> ก็พอดี อาป้าเนี่ย คือหน่วยที่สร้างอินเทอร์เน็ตขึ้นมา
อ๋อครับ
นึกออกไหม
ครับ
นะครับ
อาป้า
ฮะ อาป้าคือ Advanced Research Project Agency เขามาเปิด ศูนย์วิจัยและพัฒนาการทหาร เขาก็ เปิดรับสมัคร นายทหารไทย ที่จะส่งไปเรียนต่อ
ครับ
ผมก็เลยไปสมัครตรงนั้น นะครับ สรุปว่าผมเป็นนายทหารไทยคนแรก
ครับ
ที่กองทัพไทยส่งกลับไปเรียนต่อจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการทหาร ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาโดย อาป้าเนี่ย ร่วมมือกับกองทัพไทยภายใต้ชื่อว่า RDCT นะครับ Research Development Corporation Thailand นะครับเป็นการร่วมมือระหว่างสหรัฐ กับประเทศไทย
ครับ
นะครับ ส่วนประเทศไทยก็มีนายทหารจาก กองทัพบก นะ มาเริ่มต้น
ครับ
ตรงนั้น
ครับ
นะครับ ตอนนั้นนี่อยู่ในช่วงสงครามเวียดนามพอดี
ครับ
1964 นะฮะ ก็ <coughs> สรุปว่าแทนที่จะไปเวียดนาม
ครับ
ผมก็กลับไปทำปริญญาโทต่อที่สหรัฐ ทำไมผม ถึงกล่าวถึงสงครามเวียดนามเพราะว่า ผู้บัญชาการ <coughs> กองกำลังที่เวียดนามตอนนั้นคือพลเอกฉลาดหิรัญทิติ
ครับ
นะฮะ ท่านให้ทศ
ครับ
มาชวนผมไปเป็น ไปเวียดนามกับท่าน ให้ไปร่วมงานกับท่านว่างั้นเถอะ
ครับ
นะครับ ซึ่งถ้าผมตัดสินใจอย่างนั้นชีวิตของผมก็คงเปลี่ยนไป
ครับ
นะ อาจจะตายไปแล้วก็ได้เนาะ เขาให้เวลาผม2 ปีผมใช้เวลาปีหนึ่ง จบแล้วปริญญาโท นะ นายไม่ให้นายบอก ขอกลับผมขอกลับ นายไม่ให้กลับจากศูนย์วิจัย
ครับ
นะครับ ไม่ให้กลับ บอกมีเวลาใช้เวลาให้หมด นะ
ครับ
อย่าให้เสียไป คงจะกลัวขาดทุนสหรัฐ
ครับ
นะ ก็ โอเคผมก็ต่อรอง บอกถ้างั้นผมทำ research ให้ต่อเพราะว่า นายตอนนั้นอะ อยากให้ทำปริญญาเอกต่อเลย
ครับ
ผมก็เลยต่อรองบอกว่าโอเค ผมขอทำ research ต่อ ให้ครบเทอมแล้วกัน
ครับ
ก็สรุปว่าทำ research ที่ Rome Air Development Center นะครับ ก็พอครบเทอมก็กลับมา ผมจบปริญญาโท ปี 69
ครับ
ปี 69 เนี่ย อลัน ทัวริง ซึ่งเป็นบิดาของ คอมพิวเตอร์ปัจจุบันเนี่ยของ
ครับ
IT ปัจจุบันเนี่ย เพิ่งจะสร้างคอมพิวเตอร์เครื่องแรกสำเร็จในโลก
ครับคศ1969นะครับคอมพิวเตอร์เครื่องแรก
เพราะฉะนั้น ที่ผมพูดขึ้นมาเนี่ย เพื่อจะแสดงให้เห็นว่า ตอนนั้นคอมพิวเตอร์ยังไม่มีนะ
ครับ
calculator ก็หายาก นะเรียนวิศวกรเนี่ย ยังใช้ slide rule
อืมครับ
นะ
ไม้บรรทัดเลยครับ
สมัยนี้มันเป็นไดโนเสาร์ไปแล้ว เด็กๆ
ครับ
น้องๆคงไม่มีใครรู้จัก slide rule
ครับ
นะคุณเคยเห็นไหม
เคยเห็นอยู่ครับแต่ใช้ไม่เป็นครับ
เออ
ครับผม
ฮะโอเค ทำงานอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการทหารอีก5 ปี
ครับ
นะครับ ถึงได้ กลับไปเรียนต่อ นะในระดับปริญญาเอก ตอนทำปริญญาเอกผมก็เลยเลือกไป เรียนที่ UCLA จาก ทุนของศูนย์วิจัยเนี่ยร่วมกับ USAID ชื่อคุณคุ้นไหม USAID ไอ้ USAID เนี่ย มันมีหน้าที่ ช่วยเหลือ ประเทศด้อยพัฒนา
ครับ
นะ จริงๆมันอ้างว่างั้น
ครับ
แต่ทุนที่มันให้การช่วยเหลือเนี่ยน้อยมาก ทุนที่เขาให้ผมตอนที่ไปเรียน UCLA เนี่ย แค่เดือนละ400เหรียญ
ครับท่านก็เลยเข้าไปทำงาน
ก็เลยโชคดี ได้ Research Assistantship นะครับจาก NASA
ครับ
ตรงนี้ไงที่ผมบอกว่าผมเคยทำงานกับ NASA
อ๋อ อ๋อได้ร่วมกับองค์การนาซาสหรัฐอเมริกาเลยนะครับครับครับ
ครับ ครับครับเพราะว่า advisor ของผม
ครับ
ซึ่งเป็น advisor ของนายผมที่ศูนย์วิจัยด้วย
ครับ
นะครับ ดร.ลีอองดิสนี่แกเป็น chairman ของ B1 Committee
ครับ
นะทุกคนรู้จัก B1 ใช่ป่ะ
อืม
เครื่องบินล่องหนเครื่องแรกของสหรัฐ
อ๋อเหรอครับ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 
นะฮะ เออ แกก็เลยหาทุนให้ผม
ครับ
ทำงานกับนาซา
ครับนับเป็นจุดเริ่มต้นที่ท่านได้ร่วมกับ
นะครับโดย
องค์การที่ทันสมัยที่สุดนำสมัยที่สุดใช่ไหมครับท่านครับ
สมัยนั้น
ครับครับ
ใช่
ครับ
ใช่แต่ไอ เครื่องบินล่องหนของสหรัฐขณะนี้ไม่ได้เป็นที่หนึ่งของโลกอีกต่อไปแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปถึงตรงนั้น
ครับครับครับ
นะครับ ครับ ก็สรุปว่า ผมก็ทำงานได้ Research Assistantship จาก NASA เนี่ยอยู่ 4 ปี
ครับ
เพราะผมได้ทุนจาก USAID เนี่ย 4 ปี นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมได้รับปริญญาเอก หลังจากที่ผมเข้าเรียนแล้วประมาณ 3 ปี
ครับ
ตอนที่เรียนเนี่ย เพื่อนญี่ปุ่นนี่เขาก็ได้ทุน จากนาซาเหมือนกัน
ครับครับ
นะครับ แล้วก็เป็นคนทำเรื่องอะไร เรื่อง GPS เนี่ย
อ๋อครับครับ
นะฮะ
เริ่มต้นของ GPS ใช่ไหมครับครับ
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้น GPS ยังไม่มี
ครับผม
เพื่อนญี่ปุ่นผมคนเนี้ย
อ๋อครับครับ
เขาเป็นคนเริ่มต้น
อ๋อท่านก็มีส่วนร่วมในการ
ผมมีส่วนรู้
ศึกษาเรื่อง GPS อ๋อส่วนอ๋อครับผมครับผมครับ
ผมมีส่วนรับรู้ นะฮะ
GPS ครับ
เรื่องที่ผมทำ คือเรื่อง จรวดนำวิถีและการต่อต้านจรวดนำวิถี
อ๋อที่ท่านเอามาใช้ในกองทัพไทยครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อครับจรวดนำวิถีครับครับ
ใช่ ใช่ จริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ผมเริ่มคิดอะไรใหม่ๆมาตั้งแต่สมัยจบจาก VMI แล้วนะจะ
ครับ
เพราะว่าเรามีงานเด็กทุกปีเนี่ย
ครับ
งานเด็กทุกปีผมจะทำให้ ของเล่นคือรีโมทคอนโทรล
อ๋อรีโมทคอนโทรลครับครับ
ให้เด็กเล่น
อ๋อครับครับ
นะเพราะฉะนั้น ตอนนั้นอ่ะมันเป็นของแปลก
อ๋อครับเป็นจุดเริ่มต้นมาพัฒนาถึง AI อย่างนี้
เออ
ครับครับ
เออ นะครับ
ครับ
ตะกี้นี้บอกแล้วใช่ไหมฮะว่าผมทำ เรื่องจรวดนำวิถี และการต่อต้านจรวดนำวิถี
ครับ
แล้วก็บอกด้วยว่า คอมพิวเตอร์เนี่ยมันเพิ่งเริ่มเกิดขึ้นในโลก
ครับ
คอมพิวเตอร์ยุคแรกๆมันก็ไม่ได้ไปเร็วนะ
ครับ
ตอนที่ผมกลับมาเนี่ย ผมอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการทหาร แล้วก็ไม่ยอมเข้าโรงเรียนเส
ครับ
นะฮะ ป๋าเนี่ยเป็นคนสั่งให้ผมเรียน ไปเรียนโรงเรียนเส เพราะฉะนั้นผมจะเข้าเรียนโรงเรียนเสช้ากว่าเพื่อน นะครับ เพื่อนนักเรียนในร้อยที่ รุ่นเดียวกันเนี่ย ส่วนใหญ่จะเข้า ประมาณรุ่นที่50นะฮะ ผมเข้าเรียนเสชุดที่59
อืมครับผม
นะครับพร้อมๆกับเตรียมทหารประมาณรุ่น7ถึงรุ่น9
ครับครับ
นะฮะ ก็เข้าช้า เนื่องจากแก่กับเขาเพื่อน
ครับผม
เขาก็เลยให้เป็นประธานรุ่น
ครับครับ
นะครับ ก็เป็นประธานรุ่นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้แต่ว่าเป็นประธานรุ่นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า ตอนนี้ไม่มีการพบปะกันเลย
ครับ
นะครับ
ฮะไม่เป็นไรครับ
แต่ว่า คนที่เรียนเสพร้อมกับผม คนหนึ่งคือพลเอกธีรพงศ์
ธีรพงศ์
ก็อยู่ในคลังสมองเนี่ย
อ๋อกลุ่มป้องกันประเทศใช่ไหมครับ
กลุ่มป้องกันประเทศใช่
อ๋อครับ
คนนั้นนะสอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียนเสด้วย
อ๋อครับผมครับ
นะครับ
ครับครับ
ก็เป็นอาจารย์ที่โรงเรียนเสอยู่ด้วยกัน
ครับ
นะ ที่ผมเพราะฉะนั้นที่ผมพูดขึ้นมาเนี่ย ผมอยากให้เป็นแรงบันดาลใจ ของนักวิทยาศาสตร์ไทย ว่าฝรั่งมันไม่ได้ฉลาดกว่าเรา
ครับ อืมครับครับ
นะฮะ ทำไมผมทำได้ นักวิทยาศาสตร์ไทยนี่ หลายๆคนอาจจะฉลาดกว่าผมนะ โดยเฉพาะน้องๆสมัยเนี้ย
อืมครับ
ที่ผมพูดขึ้นมาเนี่ยผมอยากให้เป็นแรงบันดาลใจกับเขา
อ๋อท่านก็ยืนยันว่าคนไทยฉลาดเก่ง
ใช่
ไม่แพ้ต่างชาติเลยนะครับ
ไม่ได้แพ้เลย
ครับผม
เพียงแต่ว่า เราไม่ค่อยใฝ่รู้กันเท่าไหร่
ครับ
นะฮะ โดยเฉลี่ยโดยสถิติแล้วเนี่ยเราอ่านหนังสือกันน้อยมาก โดยเฉพาะเด็กๆนะครับ
ครับ
ก็สรุปว่าชีวิตผมมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่แหละ
ครับ
ระหว่างนักวิชาการ กับทหารอาชีพ ในฐานะที่เกิดมาเป็นคนไทย ผมก็จำที่ป๋าให้โอวาทไว้ได้ ว่า เราต้อง แทนคุณแผ่นดิน
ครับ
เราเกิดมาบนแผ่นดินเนี่ยเราเป็นหนี้แผ่นดินอยู่ เพราะฉะนั้น เราทำอะไรได้ที่จะทำให้แผ่นดินนี้อยู่เย็นเป็นสุขมีความเจริญขึ้นมาเราก็ควรจะทำ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ยึดคตินี้ ไว้ตลอดเวลา จนบัดนี้ผมก็ยังยึดอยู่